อ่าก็กล่าวทักทายนักเรียน ทุกคนนะครับ คุณครูก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่กลุ่มสาระการเรียนรู้รายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ วันนี้คุณครูก็จะมานำเสนอในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับ เรื่องชีวิตและครอบครัวนะครับ ก็ยัง ขออภัยนักเรียนด้วยนะครับ ว่าทำไมลงให้เรียนได้ช้าบ้างครับเนื่องจากที่คุณครูมีปัญหานะครับ เมื่ออัดแล้วเสียงไม่มีนะครับ หลาย หลายเทคมากนะครับ คุณครูก็พยายามปรับปรุงแล้วนี้ก็ต้องไปซื้อไมค์มาใหม่นะครับ เพื่อจะได้ สอนนักเรียนให้ทันเวลานะครับ ยังไงคุณครูก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับ คุณครูผู้สอนนะครับ นายวิรัช กลิ่นจำปานะครับ อ่าต่อไปนะครับ เมื่อเรียนเรื่องนี้แล้วนะครับ นักเรียนต้องรู้อะไรบ้างนะครับ เมื่อเรียนแล้วนักเรียนจะต้องอธิบายความสำคัญของการสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับผู้อื่นได้อ่าเมื่อเรียนไปแล้วนะครับ นักเรียนจะต้องอธิบายความสำคัญของการมีสัมพันธภาพนะครับ แล้วก็อธิบายความสำคัญของการรักษาสัมพันธภาพกับผู้อื่นให้ได้นะครับ เพราะว่าสัมพันธภาพจะ มีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของเราเป็นอย่างมากนะครับ ต่อไปนะครับ ไปเข้าบทที่หนึ่งนะครับของหน่วยที่สองนะครับ เป็นเรื่องการสร้างและ การสร้างนะครับ การสร้างสัมพันธภาพกับผู้อื่นนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ลิ้นพัน สาระสำคัญนะครับ การที่คนเราอยู่ด้วยกันในสังคมนั้น ต้องมีการพึ่งพาอาศัยกัน การมีสัมพันธภาพอันดีกับผู้อื่น เป็นสิ่งจำเป็นในการมีชีวิตอยู่ของคนเรา ดังนั้นการมีสัมพันธภาพที่ดี เป็นสิ่งที่ทำให้คนเราอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข อ่าอันนี้ก็คือสาระสำคัญนะครับ ของเรื่องการการสร้างสัมพันธภาพกับผู้อื่น อ่าต่อไปนะครับ ไปดูหัวข้อที่หนึ่งนะครับ ของบทที่หนึ่ง อ่าเป็นเรื่องสัมพันธภาพนะครับ เขาอธิบายคำว่าสัมพันธภาพคือความผูกพันกัน เขาบอกว่าการมีสัมพันธภาพกับผู้อื่นทำให้เรารู้จักตนเองมากขึ้น รู้จุดเด่นจุดด้อยของตนเอง เข้าใจความแตกต่างระหว่างบุคคลทำให้รู้สึกว่าชีวิตมีค่าและมีสุขภาพจิตที่ดี อ่านี่ไปที่ไหนก็มีแต่คนรักนะครับ ไปที่ไหนก็มีแต่คนทักทายยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ อันนี้ก็จะทำให้เรา ไปไหนก็ไม่เบื่อนะครับ ไปไหนก็มีแต่คนอยากคุยด้วย อ่านั่นก็คือผู้ที่มีสุขภาพจิตที่ดีนะครับ อ่าไปดูนะครับหัวข้อต่อไปนะครับ เป็นเรื่องการสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับบุคคลอื่น เขาบอกว่านักเรียนจะต้องอาศัยคุณลักษคุณลักษณะดังนี้ ข้อที่หนึ่งความจริงใจนะครับนักเรียนจะต้องมีความจริงใจให้กันนะครับ เราให้เราอยากได้แต่สิ่งดีๆ คนอื่นก็อยากได้แต่สิ่งดีๆนะครับ ก็คือมีความจริงใจซึ่งกันและกันนะครับ ไม่หลอก ไม่โกหกเพื่อนให้เพื่อนโดนแกล้ง ไม่แกล้งเพื่อนไม่หลอกให้เพื่อนไปโดนทำร้ายอะไรแบบนี้นะครับ เราจะต้องมีความจริงใจนะครับ ข้อที่สองนะครับ การยอมรับในความแตกต่างกันของตนเองและผู้อื่นอ่าคนแต่ละคนจะมีความแตกต่างกันนะครับ ซึ่งเราจะต้องยอมรับให้ได้นะครับ อ่าแต่ละคนก็จะไม่เอาจุดด้อยของเพื่อนมาล้อเลียนนะครับ อ่าถ้าเป็นจุดด้อยที่ ที่เราสามารถปรับปรุงแก้ไขได้ เราก็จะต้องพยายามแนะนำนะครับ ให้เพื่อนปรับปรุงแก้ไขนะครับ อันนี้เราถ้าเป็นเพื่อนกันจะต้องแนะนำกันนะครับ ไม่ใช่เอามาว่ากันเอามาล้อเลียนกันนะครับ ต่อมาในข้อที่สามนะครับ ความเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่นอ่าอันนี้สำคัญมากนะครับ ก็คือการเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับ อ่าทำอะไรก็ได้ที่มันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะว่าเราก็อยากจะเจอแต่สิ่งที่ดีๆ คนอื่นเขาก็อยากจะเจอแต่สิ่งที่ดีๆเหมือนกันนะครับ ดังนั้นก็คือการถ้าเราเป็นเพื่อนกันนะครับ เรามีความเข้าใจความรู้สึกกันแน่นอนนะครับ อ่าต่อไปนะครับในหัวข้อที่สองนะครับ เป็นเรื่อง การสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับผู้อื่นนะครับเขาบอกว่าในวัยของนักเรียนนะครับ นอกจากครอบครัวและเพื่อนแล้ว นักเรียนต้องยังมีการพบปะพูดคุยนะครับ รวมถึงทำงานร่วมกับผู้อื่นอีก ดังนั้นการสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่น จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะช่วยให้เราอยู่รวมกันในสังคมได้อย่างปกติสุข อ่านี่นะครับ อย่างเช่น ถ้านักเรียนชั้นป หก นี่ก็เกือบจะต้อง อาจจะต้องไปได้ไปร่วมงานกับเพื่อนต่างโรงเรียนและอาจจะต้องไปมีการสอบแข่งขันกัน หรืออาจจะได้จัดอยู่ใน อ่าที่เขาเรียกว่า อยู่เป็นบัดดี้กันนะเนาะคือเป็นเพื่อนต่างโรงเรียนนะครับ เราก็จะต้องมีการร่วมมือกันต้องมีการใช้อ่าทักษะนะครับ ที่เราได้เรียนมานะครับ คือการสร้างสัมพันธภาพต่างๆนะครับเราต้องต้องเอาไปใช้ให้ได้นะครับ เพื่อเราจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมีเพื่อนเยอะๆมีคนรู้จักมากมายนะครับ อ่าต่อไปนะครับ ความสำคัญของการสร้างความสัมพันธภาพกับผู้อื่นอ่าหลายๆคนทำไมว่าเราต้องไปทำความรู้จักกับคนนู้นทำไมต้องไปสัมพันธ์กับคนนี้อ่าเป็นเพราะว่าข้อที่หนึ่งนะครับ จะทำให้เรานะครับรู้จุดเด่นจุดด้อยของตนเองและผู้อื่นอ่าเข้าใจความแตกต่างระหว่างบุคคล อ่าเมื่อเราเรียนรู้ซึ่งกันและกันจะทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้นนะครับอ่ามันจากที่น่าจะมีปัญหาก็กลายมีแต่เรื่องดีๆนะครับคอยให้คำปรึกษาหารือกันนะครับไม่ใช่เอาความแตกต่างมาทำให้เราเกิดความแตกแยกไม่ได้นะครับ ในหัวข้อที่สองนะครับเป็นที่ยอมรับของผู้อื่น หรือคนของส่วนรวมอันนี้สำคัญนะครับอ่า เด็กนักเรียนของเราหลายๆคนน่าจะเป็นนะครับเป็นเป็นที่ยอมรับของผู้อื่นนะครับอย่างเช่นอ่ามีงานบุญก็ไปช่วยนะครับไป อ่าไปช่วยผู้ใหญ่ข้างบ้านมีงานบุญก็ไปช่วยปอกมะพร้าวไปช่วยทำอะไรที่เราทำได้นะ อ่าเป็นงานที่งานของส่วนรวมมีบุญที่วัดนะครับไปช่วยเก็บถ้วยจานช่วยเก็บขยะอะไรพวกนี้นะครับนั่นคืองานของส่วนรวมเราก็จะต้องเป็นคนของส่วนรวมนะครับเพราะว่าวันหนึ่งวันใดเรามีงานนะครับคนในส่วนรวมนั้นก็จะมาช่วยเรานะครับถ้าเราเป็นที่ยอมรับของผู้อื่นแล้วมีงานแต่งงานบวชอะไรคนเยอะแยะแน่นอนนะครับเพราะว่าเราเป็นที่ยอมรับของคนอื่น ต่อมาลำดับที่สามนะครับมีความรู้สึกดีกับผู้อื่นมองผู้อื่นในแง่ดีอ่า ดังนั้นก็พยายามมอง มองโลกในแง่ดีนะครับเรามีเพื่อนก็ไม่ใช่ว่า มีปัญหาอะไรกันก็พยายามถามกันก่อนนะครับไม่ใช่ว่ามาถึงก็ไปได้ยินจากใครมาไม่รู้เขาหลอกมาก็มาใส่อารมณ์กับเพื่อนเลยหรือกลายเป็นไม่คุยกับเพื่อนเลยอันนี้ก็ไม่ได้นะครับเราจะต้อง คุยเพื่อหาทางออกที่มันดีนะครับเพราะว่าถ้าเรารู้จักกันแล้วเราก็จะมองกันแต่ จะมีความ จะมีแต่ความรู้สึกที่ดีให้แต่ให้ให้แก่กันนะครับแล้วก็ จะมองผู้อื่นก็คือมองในแง่ดีนะครับไม่บอกไม่ไปฟ้องไม่ไป ใส่ร้ายป้ายสีเขาอะไรแบบนี้นะครับ ต่อมาข้อที่สี่นะครับได้รับความร่วมมือที่ดีนะครับในการประสานงานหรือทำงานร่วมกันนะครับเมื่อเราเป็นคนของสังคมแล้วไม่ต้องกลัวนะครับอยากยืมเต็นท์อยากยืมถ้วยจานวัดอยาก ยืมของตรงไหนนะครับคุณครูเชื่อว่ามีคนให้ความร่วมมือนักเรียนแน่นอนนะครับมันจะทำให้งานเราประสบความสำเร็จได้ง่ายนะครับ ข้อที่สี่นะครับเกิดความช่วยเหลือเอื้อเฟื้อและแบ่งปันกัน อ่าอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับว่ามนุษย์ที่ได้อยู่ร่วมกันก็เพื่ออ่าให้เรามีความช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ อ่าซึ่งกันและกันนะครับเพราะมนุษย์จะเป็นสัตว์สังคมนะครับมีปัญหาอะไรก็ช่วยกันดูแลอ่าอย่างเช่นในหมู่บ้านเรามีบ้านสิบหลังทำแกงสิบอย่างอ่า เราก็สามารถแจกวนเวียนทำให้บ้านหนึ่งมีแกงกินสิบอย่างเลยนะอันนี้ก็คือการช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันกันนะครับ ข้อที่หกนะครับอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขอ่าเมื่อเราทำทุกอย่างได้แล้วมันจะทำส่งผลมาที่เรานี่แหละไม่ได้ไปส่งผลที่คุณครูแน่นอนมันจะทำให้นักเรียนดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขนะครับมีปัญหามีอะไรก็จะมีคนให้คำแนะนำมีแต่คนคอยช่วยเหลืออ่าอันนี้จะทำให้เรามีความสุขแน่นอนนะครับ ต่อไปนะครับ อ่าเป็นเรื่องการสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับผู้อื่นนะครับ เขาบอกข้อที่หนึ่งนะครับถ้าเราจะสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับผู้อื่นเนี่ยนักเรียนจะต้องเปิดใจ และเข้าใจความแตกต่างระหว่างกันและกันอ่านี่สำคัญนะครับอีกคนหนึ่งสูงอีกคนหนึ่งเตี้ยอีกคนหนึ่งผอมอีกคนหนึ่งขาวอ่าอันนี้ก็แต่เราก็คุยภาษาเดียวกันนะครับเราคุยกันได้นะครับเราต้องเข้าใจความแตกต่างระหว่างกันนะครับข้อที่สองนะครับรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นและปรับจุดเด่นจุดด้อยของตนเองนะครับนักเรียนจะต้องเมื่อมีคนแนะนำ อ่าเขาใช้ในคำว่าแนะนำนะอย่าไปมองว่าเขาตำหนินะคนที่กล้ามาแนะนำให้คุณครูฟังคุณครูจะถือว่าเขาเป็นคนน่ารักมากนะครับเพราะเราจะได้ สามารถนำสิ่งเหล่านี้นะครับถ้าเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วเราก็จะทำให้มันดีขึ้นไปอีกแต่ถ้าว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดี อ่าเราจะได้ปรับปรุงตัวเรานะครับเพื่อที่จะได้อยู่กับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ข้อที่สามนะครับแสดงความจริงใจทั้งการกระทำและคำพูดอ่านักเรียนจะต้องมีความจริงใจซึ่งกันและกันนั่นแหละ อ่าจะใช่ไปหลอกอ่าหลอกเพื่อนแล้วให้เพื่อนไปโดนครูตีหลอกให้เพื่อนไปทำอะไรผิดๆนะอันนี้ไม่ได้นะครับไปใส่ร้ายเพื่อน ต่อมานะครับข้อที่สี่นะครับทำงานกลุ่มที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จอย่างเต็มความสามารถอ่าเมื่อเรามีงานกลุ่มแล้วเราได้รับมอบหมายนักเรียนจะต้องมีความรับผิดชอบอย่างเช่นคุณครูนัดส่งวันจันทร์นักเรียนไม่ยอมมามันจะทำให้ เพื่อนในกลุ่มนะครับโดนตัดคะแนนไปด้วยไม่ใช่ว่านักเรียนโดนตัดอยู่คนเดียวมันก็จะทำให้กลุ่มเราทำงานไม่สำเร็จอ่าแล้วก็อาจจะเกิดการ ทะเลาะเบาะแว้งกันได้เลยนะครับสิ่งเหล่านี้ถ้าเราไม่มีความรับผิดชอบ ข้อที่ห้านะครับปฏิบัติ ปฏิบัติ กับทุกคนนะครับอย่างเท่าเทียมนะครับและวางตัวต่อเพศตรงข้ามอย่างเหมาะสมอ่าแล้วคนนักเรียนไม่ว่าเพศหญิงเพศชายนะครับจะมีความเท่าเทียมกันนะครับเพศชายก็ต้องให้เกียรติเพศหญิงเพศหญิงก็จะต้องให้เกียรติเพศชายนะครับ แล้วก็ต้องมีการวางตัวที่เหมาะสมนะครับให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับน่ารักที่สุดพูดจากันให้เพราะๆอ่าเพื่อนกันนะครับ พยายามพูดกันให้เพราะนะเพราะเวลาวันหนึ่งเรามีปัญหาเรา คุณครูก็ยังชอบนะคนที่พูดดีๆนะครับเวลานั้นจะจะมีกำลังใจนะครับในการทำงานจะมีการช่วยแก้ปัญหาหรือช่วยแนะนำอะไรหรือ ถ้าเราไปขอความช่วยเหลือเขาเราก็จะต้องพูดดีๆอะไรแบบนี้นะครับ ข้อที่หกนะครับมีน้ำใจและให้ความช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความเต็มใจอันนี้นะครับเมื่อ เมื่อนักเรียนมีน้ำใจจะช่วยเหลือแล้วนักเรียนก็จะต้องทำมันให้เต็มที่นะครับไม่ใช่ว่า อ่าอย่างเช่นเป็นนักกีฬานะครับนักเรียนจะต้องวิ่งสิบรอบนักเรียนก็จะต้องวิ่งให้ได้วิ่งยี่สิบรอบก็จะต้องวิ่งให้ได้เพราะนักเรียนก็เห็นแล้วเมื่อ นักเรียนไม่ไม่มีความเต็มใจในการเล่นสิ่งที่ได้รับผลออกมาก็คือความไม่สำเร็จอ่ามันก็ทำให้ทีมเราประสบความล้มเหลวนะครับ ดังนั้นก็ขอให้เราพัฒนากันต่อไปนะครับเมื่อเรียนแล้วต้องนำไปใช้ด้วย อ่าต่อไปนะครับไปดูนะครับปัจจัยสำคัญนะครับที่ทำให้งานกลุ่มประสบความสำเร็จ อ่าปัจจัยสำคัญนะครับที่ทำให้งานกลุ่มประสบความสำเร็จนะครับข้อที่หนึ่งนะครับความสามารถส่วนบุคคล อ่าอย่างที่คุณครูบอกนะครับว่าฟุตบอลทำไมต้องมีแปดคนต้องมีเจ็ดคนนะครับอันนั้นก็คือเป็นความสามารถส่วนบุคคลนะครับซึ่ง มันจะรวมกันแล้วก็จะกลายเป็นทีมนะครับทุกคนก็จะต้องมีความ อ่า หาความสามารถนะครับในส่วนบุคคลก็คือทำหน้าที่ของตัวเองให้ได้ให้เต็มที่นักเรียนก็จะสามารถไปช่วยเพื่อนไปช่วย ต่อบอลไปช่วยทำอะไรได้อีกหลายๆเรื่องเลยนะครับ อ่าอย่างเช่นถ้าเป็นงานแบบนี้นะครับ ถ้านักเรียนมีงานสาม อ่าสมมตินักเรียนเก่งแค่วิชาเดียวนะครับคุณครูให้การบ้านไปสามวิชามีคณิตศาสตร์ภาษาไทยอ่าอังกฤษ นักเรียนเก่งอังกฤษอันเดียวเลยอ่าคณิตศาสตร์กับภาษาไทยก็นักเรียนก็ต้องไปให้เพื่อนมาช่วยนะครับดังนั้นมันก็เลย ดังนั้นถ้าคนคนเดียวเก่งทุกอย่างเลยมันก็ ก็ยากนะครับดังนั้นทุกนักเรียนจะมีแต่ละคนเนี่ยจะมีความเก่งอยู่หนึ่งด้านนะครับที่เป็นความเก่งจริงๆของนักเรียนดังนั้นทุกเมื่อเราได้มารวมกันแล้ว มันก็จะกลายเป็น สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ในอีกหลายๆเรื่องเลยนะครับคือการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน ต่อมานะครับข้อที่สองนะครับบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในกลุ่มเมื่อคุณได้รับมอบหมายและบทบาทนักเรียนก็ต้องแสดงมันให้อย่างเต็มที่แล้วก็แสดงด้วยความเต็มใจนะครับแล้วก็ต้องมีความรับผิดชอบ ลำดับที่สามนะครับการยอมรับฟังความคิดเห็นและความแตกต่างระหว่างบุคคลอันนั้นก็ อธิบายไปคร่าวๆแล้วนะว่าทำบางครั้งเพื่อนที่มันที่เขาเก่งแล้วเขาก็จะได้งานได้รับมอบหมายงานก็ค่อนข้างเยอะนักเรียนก็จงภูมิใจเอาไว้ว่านักเรียนเก่ง แต่ว่าบางคนได้น้อยๆก็ยังไม่ทำเลยแบบนี้ก็ไม่ได้นะครับ ดังนั้น ได้เยอะได้น้อยนักเรียนก็จงภูมิใจเอาไว้นะครับว่ามันจะอยู่ที่ความแตกต่างระหว่างบุคคลด้วย อันดับที่สี่นะครับ อ่าสำคัญที่สุดก็คือความรับผิดชอบนะครับก็ขอพูดอีกหนึ่งอย่างก็คือช่วงในเวลาที่เราซ้อมบอลกันนะครับ เมื่อวันไหนที่เรา องค์ประกอบเราไม่ครบนะครับ มันก็จะทำให้เกิดความมีปัญหาแน่นอนนะครับ ก็คือการเล่นทีมอ่าอย่างเช่นกองหลังต้องไปเล่นกองหน้ากองหน้าต้องไปเล่นปีกอะไรแบบนี้นะครับ มันจะทำให้เกิดความสับสนในการเล่นดังนั้น ความรับผิดชอบต้องมีนะครับ อ่าต่อไปไปดูสรุปนะครับ สรุปนะครับเขาบอกว่าการมีสัมพันธภาพที่ดีกับคนอื่นทำให้เราอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข และทำให้เราประสบความสำเร็จทั้งการเรียน การทำงานในอนาคตได้ อ่าอย่างแน่นอนเลยครับเขาบอกไว้นะครับ คุณครูก็เชื่ออย่างนั้นนะครับ เพราะว่าคนเรามีเพื่อนดีนะครับ ก็จะพาไปหาแต่สิ่งดีๆนะครับ เมื่อเราเรียนสำเร็จแล้วเราก็จะต้องมีอนาคตที่ดีแน่นอนคุณครูเชื่ออย่างนั้นนะครับ ต่อไปเมื่อเรียนแล้ว ก็ต้องพิสูจน์หน่อยว่านำไปใช้ประโยชน์ได้หรือไม่ ไปดูคำถามบูรณาการสู่ชีวิตนะครับ มีอยู่สองข้อนะครับสิบคะแนน ข้อที่หนึ่งคุณครูถามว่า การปฏิบัติตนเพื่อรักษาสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่น มีผลดีต่อตนเอง ครอบครัวและสังคมอย่างไรนักเรียนจะต้องตอบเป็นด้านๆนะครับ ว่าถ้านักเรียนมี ปฏิบัติตนเพื่อรักษาสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่นเนี่ยนักเรียนมันจะเกิดผลดีต่อตัวนักเรียนเองอย่างไร ต่อครอบครัวอย่างไร แล้วก็ต่อสังคมอย่างไร ต่อมานะครับ ข้อที่สองนะครับ ถ้านักเรียนได้รับคัดเลือกให้เป็นหัวหน้ากลุ่ม นักเรียนจะมีวิธีแบ่งหน้าที่ให้กับสมาชิกในกลุ่มอย่างไร นักเรียนอธิบาย สิ่งที่นักเรียนถ้านักเรียนได้รับมอบหมายให้เป็นหัวหน้ากลุ่มในนักเรียนจะมีวิธีจัดการสมาชิกในกลุ่มอย่างไรถ้านักเรียนได้เป็นหัวหน้าเลยมีสมาชิกทั้งหมดห้าคนนักเรียนจะจัดการเขาอย่างไร ก็ตอบมาให้สมกับสิบคะแนนนะครับ คุณครูเบื่อมากเลยตอบครึ่งบรรทัดอะไรแบบนี้นะครับนักเรียนเข้าใจอยู่คนเดียวนะครับครูไม่เข้าใจ อ่านต่อไปนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ